กว่า ห้าสิบ ปี ชื่อของ Ralph Lauren ได้กลายเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในวงการแฟชั่น พร้อมโลโก้ขี่ม้าโปโลที่เราคุ้นเคยกันดี แต่นอกเหนือจากความสำเร็จด้านธุรกิจที่เราหยิบยกมาพูดได้อย่างไม่รู้จบแล้ว Beyond the Runway ตอนนี้อยากให้คุณรู้จัก Ralph Lauren จริงๆ ทั้งจุดเริ่มต้น การเติบโต ชีวิตครอบครัว และอุปสรรคที่เขาต้องก้าวข้าม กว่าจะมาเป็นวีรบุรุษแห่งวงการแฟชั่น ราฟ ลิปชิตส์เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในเดอะบรอนซ์ นิวยอร์ก อยู่ในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่อพยพมาจากเบลารุส กับการเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องสี่คน ช่วงวัยเด็ก ราฟหลงรักกีฬาอย่างจริงจัง และวาดฝันอยากเป็นนักบาสเกตบอล แต่การเป็นศิลปินเหมือนพ่อก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เขาสนใจเช่นกัน พออายุ สิบหก ปี ราฟเปลี่ยนนามสกุลจากลิปชิตส์มาเป็นลอเรน ตามพี่ชายเจอรี่ลอเรน เพราะนามสกุลเดิมในพยางค์สุดท้ายนั้น คือคำหยาบในภาษาอังกฤษ แม้อนาคตในวงการแฟชั่นจะดูไกลตัวสำหรับราฟมากในช่วงวัยรุ่น แต่เขาก็มีสไตล์การแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ และดูโดดเด่นจากคนอื่น คาวิน ไคลน์ ดีไซเนอร์ที่เติบโตในละแวกเดียวกันบอกว่า สมัยเด็กๆ ตอนที่อยู่เดอะบรอนซ์ ผมมักจะเห็นเขาและคิดว่าเขาคือใคร ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ ซึ่งราฟก็ได้แรงบันดาลใจในการแต่งตัวจากเหล่านักแสดงฮอลลีวูดในตำนาน อย่างแครีแกรน โดยราฟมักจะไปหาเสื้อผ้าอย่างชุดทหารมาใส่ และดัดแปลงตกแต่งใหม่ในเวอร์ชั่นของตัวเอง ราฟเริ่มลิ้มรสงานแรกในวงการแฟชั่นที่ Allied Stores ในตำแหน่ง Assistant Buyer ก่อนจะย้ายไปทำงานที่ Brooks Brothers แต่ก็ต้องรับใช้ชาติในกรมทหารราบอีกสองปี หลังจากนั้น ราฟเริ่มอยากมีธุรกิจของตัวเอง โดยเห็นว่าเน็กไททรงกว้างที่ได้รับความนิยมในยุโรปขาดแคลนในตลาดอเมริกา เขาจึงสนใจที่จะลองทำ แม้จะตัดเย็บหรือวัดขนาดไม่เป็น แต่อาศัยการเป็นพนักงานขายและความรู้เรื่องคุณภาพชิ้นงาน จนอายุ ยี่สิบแปด ปี เขาสร้างแบรนด์โปโลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทำเน็กไท โดยมีออฟฟิศเล็กๆ อยู่ที่ตึก Empire State ชื่อแบรนด์มาจากกีฬาโปโล ซึ่งเป็นกีฬาขี่ม้าของคนสังคมชั้นสูง ซึ่งมาพร้อมไลฟ์สไตล์ที่ราฟอยากเสนอผ่านดีไซน์ ในช่วงแรกที่แบรนด์เปิดตัว ราฟจะขับรถไปตามร้านค้าและห้างต่างๆด้วยตัวเอง เพื่อพรีเซนต์เนคไททรงกว้างที่เขาดีไซน์ แต่หลายร้านก็ปิดประตูใส่ และไม่เชื่อว่าจะขายได้ หรือบางห้างอย่าง Bloomingdale's ก็จะยอมขายเนคไท ถ้าราฟเอาชื่อแบรนด์ของตัวเองออก แล้วใส่ชื่อห้างแทน แต่ราฟก็ไม่ยอม เพราะเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง เหมือนกับเพลงโปรดของเขาคือ My Way ของ Frank Sinatra
I did it my way.
อีก หก เดือนต่อมาทาง Bloomingdale's ก็ติดต่อกลับมาอีกครั้ง และยอมรับเงื่อนไขของราฟที่จะขายเนคไทภายใต้แบรนด์โปโล ซึ่งเนคไทก็ขายได้อย่างถล่มทลาย จนราฟต้องไปส่งสินค้าเองทุกสัปดาห์ และเช็คสต็อกกับทางห้างสัปดาห์ละสองครั้ง เพราะความนิยมของเนคไทโปโล สุภาพบุรุษหลายคนจึงอยากให้ราฟผลิตเสื้อเชิ้ตคอปกที่เหมาะกับเนคไทของเขา ซึ่งก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ จนราฟเปิดคอลเลกชันเสื้อผ้าครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลานั้น ราฟก็เริ่มสร้างชีวิตครอบครัวเช่นกัน เขาแต่งงานกับริกกี้แอนโลเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นคู่ชีวิตจนถึงทุกวันนี้ แต่เธอยังเป็นแรงบันดาลใจของราฟในทุกผลงาน และเป็นเหตุผลที่เขาได้สร้างสรรค์ไลน์เสื้อผ้าผู้หญิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะอยากให้ภรรยามีเสื้อผ้าสไตล์ Ralph Lauren ใส่บ้าง ส่วนกระเป๋ารุ่นริกกี้ที่ตั้งชื่อตามภรรยาก็กลายเป็นสินค้าไอคอนิกของแบรนด์ไปแล้ว ราฟและริกกี้มีลูกด้วยกัน สาม คน คือแอนดรูว์ ลอเรน เป็นโปรดิวเซอร์หนัง เดวิด ลอเรน ที่ทำงานในบริษัท Ralph Lauren และดีแลน ลอเรน ที่ได้เปิดร้านขนมสุดฮอตในนิวยอร์ก ชื่อ Dylan's Candy Bar บทบาทการเป็นพ่อของราฟถูกสะท้อนผ่านแคมเปญโฆษณาหลายตัวของ Ralph Lauren ที่เขาเลือกใช้ภาพถ่ายส่วนตัวของครอบครัวมาเป็นภาพประกอบ ซึ่งจุดนี้กลายเป็นชนวนที่สร้างความฝันให้หลายคน จนยึดถือราฟเป็นแบบอย่างในชีวิต แต่ความสำเร็จย่อมมาพร้อมอุปสรรคเสมอ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่นับว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดของราฟก็ว่าได้ หลังจากตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกในสมอง แต่โชคดีที่ผลการผ่าตัดออกมาปลอดภัย หลังจากนั้น นีน่าไฮบรรณาธิการแฟชั่นหนังสือพิมพ์ The Washington Post ซึ่งเป็นเพื่อนของราฟ ก็ตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านม ราฟจึงตัดสินใจระดมทุนจากคนในวงการแฟชั่น เพื่อช่วยเหลือและก่อตั้ง Nina High Center ในวอชิงตัน The Ralph Lauren Center for Cancer Care and Prevention ที่ย่านฮาเลม และ The Ralph Lauren Center for Breast Cancer Research ในลอนดอน ไม่เพียงเท่านั้น ในปี สองพัน ราฟได้ริเริ่มโปรเจกต์ Pink Pony โดย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายสินค้าที่มีโลโก้ม้าสีชมพู จะนำไปสมทบกองทุนเพื่อให้คนมีโอกาสไปตรวจและรักษามะเร็งเต้านมอีกด้วย ทุกวันนี้ราฟมีทรัพย์สินเกิน หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และได้สร้างอาณาจักรแบรนด์ Ralph Lauren ที่ครอบคลุมเสื้อผ้า high-end เสื้อผ้ากีฬา เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าสุนัข ของแต่งบ้าน น้ำหอม ชุดชั้นใน และร้านอาหาร จนมีพนักงานเกือบ สองหมื่น คนทั่วโลก แต่สำหรับเราความสำเร็จที่มีมากกว่าชื่อเสียงหรือเงินทองของราฟ คือตัวตนที่สร้างตัวเองขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดของคำว่าความสำเร็จ แต่ก็ไม่เคยลืมที่จะใช้พลังของตัวเองในการขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ